พรพรรณโพสต์ซึ้งหลังจบวอลเลย์บอลลีกเกาหลี รับมีเรื่องให้เสียใจนิดหน่อย พรพรรณโพสต์ซึ้งหลังจบวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ รับมีเรื่องให้เสียใจนิดหน่อย วันที่ สิบแปด มีคหกสิบเจ็ด ชมพู่ พรพรรณเกิดปราดที่เจ็บนิ้วต้องปิดเทอมลีกเกาหลีก่อนกำหนดตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคม โดยเธอออกมาโพสต์ล่าโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หลัง ไอ บี เค อันโทสแข่งครบ หก รอบ สามสิบหก นัดจบอันดับ ห้า ของลีกมี ห้าสิบเอ็ด คะแนนพร้อมยอมรับว่าซีซั่นนี้จบลงไปด้วยความเสียใจเล็กน้อยที่มี พรพรรณเกิดปราดเปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียของตนเองว่าก็จบซีซั่นลงไปด้วยความเสียใจเล็กน้อยที่มีอยากจะขอขอบคุณที่สุดเลยคือแฟนคลับทั้งชาวเกาหลีและชาวไทย ทั้งหมดที่เชียร์ชมพู่มาตลอดและชาวเกาหลีที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและการ support ตลอดการใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีจากคนไทยที่ทำงานที่นี้ ขอบคุณทีมงานหลังบ้านที่ไทย ทีมผู้จัดการ หลังบ้านที่เกาหลี เอเจนซี่ และน้องเจนนี่ ล่ามคนสวย ขอบคุณทีมสตาฟที่เข้าใจในอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นอาจจะมีเข้าใจผิดกันบ้างแต่ก็ยังเข้าใจกันในการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นว่ามันสำคัญแค่ไหนหากไม่ได้รับการรักษาหรือพักฟื้นและคอยถามไถ่เสมอ อยากขอบคุณที่สุดคือเพื่อนร่วมทีม ไอ บี เค อันโทสที่ยินดีและต้อนรับในการเข้าร่วมทีมเป็นอย่างดีขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มให้กันเสมอตลอดจบซีซั่น และสุดท้ายเราไม่รู้ว่าวันต่อไปจะเป็นเช่นไรใครจะเดินทางใหม่หรือรออยู่เดิมไม่ว่าจะยังไงเราก็ยังเป็นกำลังใจให้เธอเสมอนะอยู่ข้างๆเธอเสมอนะไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรมากน้อยเพียงใดเราก็หวังว่าเธอจะเดินต่อไปได้ปีนี้ปีไหนก็หนักเหนื่อยเมื่อยล้าตลอดก็อยากให้เธอยิ้มให้ตัวเธอเสมอนะแล้วมีความสุขกับสิ่งที่เธอได้รำเสมอนะ